สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับแอดอีกแล้ว แอดก็จะพาทุกท่านไปส่องดูจอมปลวกที่ขึ้นตามป่าชุมชนที่บ้านลำดวนเนื้อที่มากกว่า 500 ไร่เนาะพี่น้อง บ้านลำดวน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์เนาะจ้า ภายในป่าชุมชนของหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ก็ได้มีจอมปลวกที่มีรูปประหลาดเนาะจ้า คล้ายๆองค์พระพุทธรูปโผล่ขึ้นมา ก็ได้มีคอหวยทุกท่านก็ได้พากันเดินทางไปส่องหาตัวเลขเด็ดตัวเลขดังกันเนาะค่ะ กะล่าสุดชาวบ้านก็ได้ยืนยันออกมาว่าจอมปลวกนี่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง แถมยังมีการพบเห็นแนวทางที่ปลวกขึ้นต้นไม้เป็นตัวเลขอีกด้วย กะซึ่งแล้วแต่ใครจะมองเป็นตัวเลขอันใดเนาะพี่น้อง โดยส่วนมากจะมองเห็นเป็นเลข 42 47 และเลขสามตัวก็คือ 427 เนาะพี่น้อง กะชาวบ้านเพิ่นก็ได้มองเป็นตัวเลขนี่ก็แล้วแต่มุมมองของไผของมันว่าผู้ใดสิเห็นอันใดเนาะ แล้วก็เบื้องต้นชาวบ้านลำดวนแห่งนี้ก็มีความเชื่อว่าจอมปลวกที่พบเห็นดังกล่าวนั้นเนาะพี่น้อง ก็คงจะนำสิ่งดีๆมาให้หมู่บ้าน พร้อมอธิษฐานนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนงมงายเนาะพี่น้อง เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลที่มองแตกต่างออกไป ซึ่งชาวบ้านกะที่มาต่างมองหาเลขเด็ดนั้นโดยการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ทาแป้งส่องหาตัวเลขตามความเชื่อนั้นเนาะพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็มองเห็นที่บริเวณแก้มด้านขวา เห็นเป็นตัวเลข 045 450 58 และชาวบ้านบางคนก็ยังเห็นเป็นตัวเลข 75 เนาะพี่น้องเนาะ อันหลายๆคนต่างพากันนำไปซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กุมภา 64 เนาะพี่น้อง กะเอามาให้ทุกท่านเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะจ้ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ กะแล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ กะบ่ได้งมงายเนาะจ้ะเนาะ แต่เอามาให้ทุกท่านเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เนาะจ้ะเนาะ กะเนาะ กะความหวังเล็กๆน้อยๆของนักเสี่ยงโชคเนาะจ้ะเนาะ ย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขแนวปลวกไปเนาะจ้ะ แนวปลวกขึ้นตามต้นไม้ชาวบ้านเห็นนั่นก็คือ 42 47 427 เนาะค่ะ แล้วก็ยังมีการขอหวยกับดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มองเห็นตามดอกไม้ธูปเทียนที่ชาวบ้านได้ขอนั่นก็เป็น 045 450 58 และ 75 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะจ้ะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ